ตำโดนบ่ยาย
มันแหลกคนนั้นเนาะ ให้เข้ากันมันแดงคนนี้
ยายกินหมากมาแต่อายุเท่าใดก็
เขาอยู่ป.3มันจะกี่มัน9 ปีเขาโรงเรียนน่ะ8 ปี เขาโรงเรียนอยู่ป.3มันสิจักปี
อุ้ยเกี่ยวได้อยู่ป.3พุ่นน่ะ
อ่า
ตอน10 กว่าปียาย10 กว่าปี ประมาณ 11 12 ปี
เว้าหลาย
ยายก็ได้80แล้วเด้นี่
ยายว่ายายอยู่ป.3
แม่นตะกี้ป.3ป.1เขา9 ปียาย
เหรอ
ป.2ก็สิ10ป.3ก็11นั่นตัว11 12 ปีก็แม่นตัว สมัยตะกี้มันเขาป.1 9 ปีแม่
เอาตอนแรกยายคืออยากกินหมาก
ผู้เฒ่ากิน
ก็แม่กินเนาะ
ก็อ๋อ
ยายก็กินแม่ก็กินแล้วบัดนี้
ก็เลยกินตามเพิ่น
ข้างผู้น่ะมันเทียน มีอยู่สองสามข้างพ่อปลูกไว้
อืม
แล้วผู้เลี้ยงมันสิโลนเลี้ยงโอ้โหก็เป็นตากินแซ่บเห็นผู้เฒ่าเพิ่นกินเพิ่นก็พาเอาซีแต่ก่อนมัน เพิ่นถากเป็นคูนออกนี่ถากเอาเปียกมันนั่นไปเผาไฟ
อืม
โบราณบักสวนไถแต่ก่อนเฮาไอ้ไถนาคุ้ยแม่นบ่
จ้ะ
บักสวนไถไม้เอาไว้ไม้เฮ็ดอันไถ บัดนี้ก็อันเพิ่นก็อัน เอาว่างไม้ไผ่มาจุดไว้ อันให้ควนเอาควนมันนั่น
ควันไฟ
มันก็ดำเออควนเปียกคูนนั่น
อ๋อ
มามันก็อัน มันก็ดำปื้อๆเป็นอย่างแล้วมันก็เอาอันนี้ซีไว้ตัวยมาถูแขว
ถูให้เป็นอย่างยาย
เพิ่นว่าแขวมัน เอาซีเพิ่นเอิ้นสมัยก่อนนั่นโบราณเพิ่นเอิ้นซีเอาซี
อ๋อ
เฮาก็เอาน้ำเพิ่นมันก็ท่าน้ำเพิ่นตายลมตายแรงคือกัน
เฮ็ดให้ฟันแข็งแรง
ไป เออให้ฟันแข็งแรงเพิ่นว่า ไปก็ ไปอาบบ้านยายมันอยู่ติดแม่น้ำชีหลง
จ้ะ
เอาเจ้าสิกิน ก็ลงไปซี่แล้วก็ไปเอาอันขี้ทรายน้ำหาดนั่น ถูออกให้มันขาว
ข้าวบ่บาดนี้ยาย
ขาวเหลียเนาะมันก็ดำน้ำบางมัน
โอ้ แต่กี้บ่ใส่ยาสีฟันติยาย
บ่มียาสีฟันหมอก็บ่มี หมอก็บ่มีโรงพยาบาลก็บ่มี
โอ้แปรงสีฟันก็บ่มี
บ่มีแป้งและเกลือถู
อืม
เคี่ยวหมาก เอาเกลือถู ตำเกลือใส่ขี้ถ่านไฟใส่ขี้ถู
อืม
เอาให้น่ะกินนั่น
เอาละเด้อบาดนี้พี่น้อง เจ๊หน่อยสิลองกินหมากเบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ เห็นยายแล้วกินหมากเคี้ยวหมากก็เลยอยากเคี้ยวเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวเป็นอาการจั่งใดยายหน่อยสิเว้าให้ฟังเด้อ
เอาผู้เดียว กับของมันหมากยายไปใส่
อืม อืม
ผู้เดียวกับของมันหมากยายไป
คือกินแปลกๆยายหนูต้องสียา
ตะกี้
โอ้เป็นยายเป็นหมอลำโม
เออดึกๆมามันง่วงนอนก็เห็นเพื่อนเฒ่าคนตำหมากอยู่หน้าห้างคน
อืม
วอกวอกอยู่คนก็ไปบอกหัวหน้า ก็ขอหมากยายมาให้ข่อยเคี่ยวเนี่ยข่อยอยากนอน แล้วก็ออกไป ยายกีบหมากมาให้นางเอกคนนี้ว่าสั่นนางเอกไปหิวหมากว่าสั่น
ป้าเป็นหอนนางเอกพุ่นเตียอย่างเงี้ยยาย
เป็นพระเอกนางเอกแต่ก่อนนั่น วางมาอยู่นี่เขายังไม่จ้างอยู่จ้างไปหัดอยู่บ้านดอนไหวนี่
ดอนหวาย
ดอนไหวกันไอ้ทางไปอัน
อำนาจเจริญ
เอ
แม่นบ่
อแล้วก็ไปปทุมราช ทางนั้นไปปทุมราช
เออดอนหวายดอนหวายยาย
ดอนไหวไงนั่น
จ้าจ้า
เขาไม่จ้างอยู่ภายในบ่ให้ไปเขาให้ชั่วโมงละ300
อืมป๊าดค่าตัวแพงกว่าอันคนทำงานบริษัทอีกตัวนี่
บ่แม่นเขาให้ไปอัน
อะไร
ไปโอบอกนิดหน่อยแล้วก็ไปอยู่ เปิดฉากบอกเขาพอภายในวันบ่คุ้มค่าบ่ให้ไป เขารับส่งพร้อมแล้วก็ให้ไป
โอ้เอา ตาละว่าอันต้องให้ชั่วโมงเท่าไหร่จังสิให้ไป
บ่ให้ไป
อืมบ่ให้ไปเลยแล้วห่วงยายเนาะ
แล้วว่ามันเมื่อยมันบ่คุ้มค่าอยากอันนี้มันเฒ่าแล้วแล้วว่า
อืม
เขาก็มาสามเที่ยวอยู่เราบ่ให้ไป
อืมแสดงว่ายายตะกี้นี่โอ้ยงามคักเนาะ
ถึงว่าเสียงมันก็ บ่คือเก่าเนาะ เฮาเฒ่าลมหลอดลมเฮามันบ่ดี ถึงยายเป็นโรคหัวใจบางนั้น ง่ายง่าย
เมื่อยง่าย
ง่ายง่าย
อืม
มันอันสูบลมบ่สนัดนะลมเฮาบ่สนัด
อืม
ลมมันบ่ไป บัดเฮาสาวเฮา ไอ้ สิเล่นเสียงน่ะมันเล่นบ่ได้
อืม ยายอันก่อนที่อันเป็นหมอลำน่ะยายได้ไปฝึกบ่
ก็ฝึกเองแหละเนาะ ธรรมดาอาจารย์นั่นเราเป็นหมอลำก่อน อัน โอ้ขันขึ้นชั่วโมงนี่คือสิไปรำบ่ได้ดอกลูกมัน แบบว่าความจำมันบ่มี คือตะกี้ นั่น เรื่องนี่มันหัวนึงบักไงเพิ่นจดให้แล้วไปเรื่องกล้วยเอาไปอ่านหมดมื้อนั่นอ่าน ไปตามเรื่องตามเล่ามันนั่น เอาต่อไม้ เฮ็ดพ่อเฮ็ดแม่นั่นต่อไม้นั่นอยู่น้ำปลา
อืมจ้ะ จ้ะ
บาดนี้ยังมื้อแลงมากอะ ไปซื้อกระจกอันซองเฮานี่เนาะ ค่านี่ เอามาตั้งไว้ไอ้ พุ่นล่ะ ฟังเฮียนทั้งคำพุ่นไปฟ้อนมาตั้งแต่พุ่นบัดนี้ข้างหมอเข้าไว้แล้ว ฟ้อนมาแต่พุ่นอยู่มาแต่พุ่น ท่าใดท่าใดก็หัดเอาเอง ยำแลนนั่นน้ำกระจกนะ
จ้ะ
หัดเองเฮ็ดเอง โอ้ยเสียงเอาเองขึ้นลงเอาเอง เดาเอาก็ได้ ชั่วโมงนี้บ่มีได้จักอยู่ไสหลงหมดละ แต่ก่อนลำก็หลง มันเศร้ามาได้จักปีวะ แต่พศ500เอาเศร้ามา500เศร้าลำมัน
63 ปี
เออ ไปน้ำลูกหมด <laughs> ไอ้สังวาสไอ้สังทองสินไส้กับสังวาสหนึ่ง แล้วก็วาดอุบลมันก็วาดหนึ่งเนาะ ขอนแก่นมันก็วาดหนึ่ง ลำเพื่อนมันก็ไปวาดหนึ่งอีเจ้านามา สมัยนั้นเขาเหยอีเจ้านามากับขุนแผน ลำเลียงกับลำบ่แม่นแบบคู่มือนี่มันบ่ได้อัน เต้นโดดเต้นโดงจังซี่เนาะ ลำเลียงนั่งประกายบ่ ข้าวซื้อลงยานบ่ แล้วก็อีหยังอีกแน่ที่เรื่องหาเรื่อง ย่างในบัดนี้ ไอ้ตัวอยู่อุบลตัวอยู่อันน่ะ อีหยังก่ออยู่ อำเภอเมืองบ่
เพิ่ม
ฮะ
<coughs>
อยู่ว่าอำเภอเมืองเฮาอยู่เรื่อง
หนูอยู่เขมราฐ
อยู่เขมราฐตรงหูจักโอ้ยหมอลำบักเขมราฐดังเด้อกูเหมือน
จักแล้วยายหนูบ่อันเคยได้เบิ่งจักเทื่อ
อยู่อันนี้อยู่ ที่ยังบ้านกุดน้ำใสไปยาสูพี่มาเฮายางมาเบิดมือเท่าคำหามผ่านอาจากพายกระเป๋าพายกระเป๋ามัน บ้านโคกถูกโคกต่ำอยู่ใส่บุ้ง
บ้านโคกสูง
บ้านย่างเดียว
โอ้ยาย หนูเคี่ยวหมากยายหนูเมาได้บาดนี่
นั่น
บ่เคยเคี่ยวหมากนำยายขอยายเคี่ยวหมากเมา เคี่ยวน้อยเดียวนึงคายถิ่มจ่อย เมา
คันเฮ็ดเรียกมาจ้ะ
จำพ่อว่ามันอันนี้เนาะยายจำพ่อยายเคี่ยวแล้วยายอัน บ่รับเนาะภาพเขามีงานเนี่ยเขาไปติดต่ออันหมอลำจังไดยาย
เอาเขาก็ไปหาอัน หัวหน้าคนนั้นเนาะ
ติดต่อหัวหน้าหมอลำหัวหน้าคณะ
เออหัวหน้าคณะ ไปทุกอย่างมันถูกลูกเอ้ยแต่เป็นสาว พ่อบ่มีพ่อตายแต่อยู่โรงเรียนชั้น3 หาเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งกลางเว้นมาหาเก็บคัง
หึ
กลางเว้นมาไปหาเก็บคัง
อิหยังยาย
เก็บคังคังน้ำก๊กใหม่ก๊กแก่ก๊กซ้ำสานั่นคังคือเขาคังผ้าสมัยนั้น
ฟัง อธิบายดูหนูบ่ยังบ่เข้าใจว่ามันคือหยัง
คังอันที่เพิ่นเอาย้อมไหมย้อมหยังตะกี้นะคัง
มันออกมาจั่งใดยายอธิบายให้หนูฟังดู อัน
คังน่ะบ่
จ้ะ
มันสิเป็นอัน ยามเพิ่นเอาไปเฮ็ดมันสิออกแม่แดงๆแล้วมันก็สิไปโอบตามกกแก่เฮากก ซ้ำสาจังซี่นะ
มันเป็นยางของต้นไม้บ่
บ่ มันเป็นคังโอบน้ำต้นไม้ต้นแก่นั่นโอบไปเป็นกาบเป็นกาบไป ถ้ามันออกดุกมันก็ได้ดุกต้นหนึ่งเป็นเมดสุกิ่งสุงานจับไปเบิดเพิ่นเอาทอเฟียง เอากาบข้างอันกาว่ามันสิแก่น่ะมันแก่คือจังนั้นมันสิเป็นโตเลยแต่มันขุ่นเลย มันทางไหนเนี่ยมันสิเป็นหูเป็นหูเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกคือยังอันนี้นะ แล้วมันเป็นน้ำอยู่ในหัน มาที่นี่มันแก่มามันก็เป็นแม่แดงๆต้นน้อยๆต้นน้อย
มันเป็น มันเป็นแมลงบ่ยาย
ๆก็บ่
มันเป็นเพลี้ยบ่
เออคือตัวเพียแต่ว่ามันตัวน้อย
อื
คือตัวเพียเฮานั่นล่ะแต่ว่ามันไปโอบกกไม้ไปนั่น
ม
ออกไปนั่นต้นได้มันดกข้างออกเพิ่นว่ามันออกแม่ดีมันก็จับไปเมิดต้นนะ เฮาก็ไปหาเอามาแกะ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 อันมันขูลงเฮาไปหาเก็บเอาตามห่มมันนะ อันมันแก่เนี่ยมันขูลงนั่น ต้นซ้ำสาเนี่ยมันก็สิไปจับงาไอ้กิ่งใบมันนั่นมันก็สิ ใบมันแก่มันบ่ใบซ้ำสา
จ้ะ
มันก็โลนลงมาเฮาก็ไปได้อันอูดูดเอียดเอียดได้มื้อละ2 โล 3 โล ยังบ่ได้มาจะเก็บทางก็ไปหา ลงควงเข็นฝ่ายตัวสมัยนั้น
เข็นฝ้าย
เข็นฝ่ายตำหกแล้ว
เข็นฝ้ายหมายถึงว่าอิ่วฝ้ายบ้านเฮาน่ะบ่
เออฝ่ายเฮาเข็นเป็นอันเส้นนั่น อิ่วฝ่ายนั่นละอิ่วมาก็ไม่เฮ็ดเป็นหลอดแต่ไปเข็นเอามันเป็นฝอย
อืมจ้ะ
ทุก ยายนั่น แต่ว่าของบ่อึดนุ่งคือหมู่บ่ได้นุ่งสิ้นตาบเสียตาบคือหมู่เพิ่นดอก เฮ็ดเป็น
จ้ะ
ออกโรงเรียนมาตำหกเป็นโลดตำเฮ็ดผ้าห่มนวมตอนสมัยนั้นมันสิมีอยู่ไส เก็บกินเห็นเหียก็บ่มีอะ โรงพยาบาลหมอก็ยังบ่มีสิฉีดยาให้
อืม
ออกลูกก็ออกโบราณ อยู่ไฟอยู่ กำ ฟืนกินหากไม้
บ่มียาเลยเนาะยายเนาะแต่กี้
บ่มียา กินแต่หากไม้แต่ว่าก็ดีแต่ได้ปะ
ก็บ่ป่วยเนาะยายเนาะ
บ่เป็นไข้ก็ ผลหากไม้กิน เป็น
บ่มีสารเคมีเลยเนาะ
บ่ ออกเพิ่นบักงามบักห่างเนาะตะกี้เนาะ ก็กินหากไม้คือเก่าหั่นแหละ
อ๋อ
ตาแดงกระแจสตังแดงกับ ใบหมักไฟเฮานี่ ล้างหน้า ตื่นขึ้นมาจิตตาโอบแกะก็บ่ได้ต้องมาเอาใบบักไฟนั่น สวยออกล้างออกสักวันมันก็เศร้าอยู่ได้ล่ะแต่ว่าทางนานเศร้าหน่อย มันก็บ่มียาหยอดยาหยังคือเสมอนี่ดอกเป็นตาแดงลูกตาแดงไปสิ ไปเนี่ยเป็นแต่ติดต่อไปหมดบ้าน
โอ้
ลางคนเพิ่นเอาน้ำเหล้าเป่ากระตาบอดตาโล่ไป แต่ว่ายายเนี่ย บ่ค่อยเป็นอันนี้น้ำมู พอผ้าหนี คันโรคระบาดพ่อกับพาไปอยู่หน้าพุ่นไปทงอยู่หน้า ทำกับจังมาขึ้นเฮียนนอน
สมัยแต่กี้ก็อัน
พ่อตายแล้วรถทุกข์บัดที่นี้ หาเลี้ยงน้องเลี้ยงแม่ ไถนาเองดำนาเองดกกาเองไถนาเองเกี่ยวเองกู้เองหาบเองสมัยนั้น ฟาดเองได้
สมัยแต่กี้เก่งเนาะยายเนาะ
หาบ มาเอามือละหาบละหาบมา
เก่งคักเนาะยาย
ตำเข่า อันเหยียบพวกกระเดียงมันบ่เดียงกระไปแบกโคน เอาโคนมาแบกใส่บาให้มันหนักตื้มกันน้ำหนักบ่มี
ตำข้าว
เออตำเข่าพวกกระเดียง เฮ็ดได้หมดทุกอย่าง แต่ว่ามาเลี้ยงลูกเนี่ยโอ้ยกระทุกคือเก่าหาบกระดอนค้อนกระเดียงลูกไอ้เจ้ามันทุก มาใครแน่บัดลูกไง
คือเหมือนเขาก็บ่ได้ให้เฮ็ดหยังแล้วแม่นบ่ยาย
บ่ได้เฮ็ดหยังให้หน้าก็จะพัดเขาเรียนจบเขาบ่ให้เฮ็ดจักเทื่อ
ก็เลี้ยงเขาใหญ่แหละเนาะเขาได้การเฮ็ดการเฮ็ดงานมีครอบมีครัวเขาก็
เฮ็ดก่อน แต่ก่อนก็ให้เขาเช่า ปีละ15,000ไปซื้อข้าวหมดซะ6-7 พันใส่ข้าวเขียวไว้แต่ก่อนมันแสนละ700ได้ แต่50ข้าวพอเหลือนั่นก็ไปจะซื้อกับข้าวกิน หาเก็บผักขายให้ลูกเรียนหนังสือบัดนี้สองอันนี้
อืม
ทีนี้กับอีดีนี่ จนว่าที่บ้านเขาว่า แต่บ่ได้จำแป้นเขาว่า กระสร้างเขาเจ้าแล้วเขาเจ้ารวยเนาะเขาเจ้ามีเจ้าของมันมีก็ไปตามศาสตร์ ไปผู้เดียวก็ไป อันมาอยู่นี่สุกรอได้หาของลูกกิน ในบ้านละสอบสองสอบ สอบข้าวเปียกนะ
เอาหยังแลกยาย
ข่า
ฮะ
ข่าปลาผักหนาม กระบอง กระบองขี้ย่างเขาเนี่ย
โอ้ เอาไปแลกเขา
เออ
อันอีหยังเกาะ ใส่หยังเกาะ
กระบอง
บ่อันเอาอีหยังเกาะสุกล้อ
เออสุกรอ ได้ข่าแน่
รถเข็นบ้านเฮานี่นะ
เออรถเข็นบ้านเขาเนี่ยรถซุกรถซุกนะ
โอ้แต่กี้เขาเจ้าเอิ้นสุกล้อ
ซุกล้อ
ก็ลำบากเนาะยายเนาะคันบ่อันเฮ็ดก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ถ้าว่าไปหาลูกก็จะได้กินติ
แม่น
ลูกตั้งหลายเนาะ
หลายใส่สองคนหนึ่ง
สองอยู่ใส่กัน
โอ้สาม
สามใส่ เมื่ออย่าง11คนลูกมาอยู่นี่
เอ้ามีผู้ใดแน่
ก็มันก็อยู่คนละจังหวัดอำเภอเนาะ ผู้ใหญ่นั่นอยู่ ใกล้อยู่บ้านนี่แหละไปอำนาจนี่แหละ ผู้นึงอยู่ภาคใต้
โอ
อยู่กาฬสิน้ธุ์ผู้สอง
อืม
อยู่สงขลายะลาผู้หนึ่งอยู่ยโสผู้หนึ่ง ไอ้มาที่ละเจ้าผู้ชาย8คนพุ่น
ลูก11คน
11คนผู้ที่12มันตายที่บ้านเก่า
โอ้ยายอันตอนที่อันตาเลาตายนั่น
ผู้ชาย
ยายอายุเท่าไหร่
ห่วย ตาตายได้10 ปีนี่บ่วะ แล้วตาย35บ่
35ตอนนี้ก็63แล้วเด้ยาย
แล้วตายได้จักปี ใส่กันนี่ ไอ้กันนี่ไอ้เขาชื่ออยู่ กันครบรอบ
ประมาณ
ชื่อสังทอง
โอ้ยายสังทองมาจากบ้านอิหยังก็ยายอยู่บ้านอิหยังก็
บ้านปะกอ
บ้านปากกออำนาจเจริญยายมาเที่ยวระยอง
อำเภอชานุมาน อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจ
ยายมาเที่ยวระยองก็เลยจับยายสัมภาษณ์ ยายเว้าอันเรื่องสมัยก่อนให้ฟัง เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ่ายยายก่อนปีใดบุปีหน้าพุ่นละคือ
ปีนี้แหละจังน้อย
จ้า <laughs> จ้าหวัดดีจ้า